สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงทั่วไปประจำเดือนกันยายนนะคะ ของราศีมิถุนธาตุลมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคม อันนี้เปิดไพ่แล้วอดขำไม่ได้ มันคือความคิดของมหาเศรษฐีท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งมีภรรยาอยู่แล้ว ตัวตนของไพ่เนี่ยเป็นราชาถือเหรียญ ราชาถือเหรียญก็จะมีคู่เป็นพระราชินีถือไม้เท้า ซึ่งก็ยังอยู่เป็นคู่กันอยู่นี่แหละ แต่ว่าด้วยฝ่ายชายนะคะ ในความคิดของเขานะคะ คือสิ่งที่คาดหวังเนี่ยคืออยากตาย อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจบลงไปเลย ไม่อยากมีละครอบครัวเนี่ยคือเขาพร้อมหมดทุกอย่างแล้วไงคะ อันนี้เขาคือเขาคิดเล่นๆนะคะ ผู้ชายที่เรากำลังกล่าวถึงอยู่เนี่ย คือผู้ชายที่มีอายุตั้งแต่ 40 ขึ้นไปนะคะ ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ในยุคอย่างนี้ยังมีคนที่พร้อมอย่างนี้อยู่นะคะ อย่าลืมว่าในเมืองไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างในทุกแง่ทุกมุมมีหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้นขอแค่คุณเปิดใจ เปิดตา เปิดหูและรับฟังนะคะ คุณจะเห็นในสิ่งที่อ๋อมุมนี้ก็มีมุมนั้นก็มี มันเหมือนการที่เราดูละครเรื่องนึงอะค่ะ ก็จะมีทั้งบู๊ มีทั้งรัก มีทั้งหนังจอมแก่นจอมซน หรือว่าหนังเด็กๆ ไพ่ก็เช่นกัน ในมุมของเดือนกันยายนก็คือผู้ที่ร่ำรวยมั่นคงเป็น CEO เป็นเจ้าของกิจการต่างๆได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือผู้ที่ร่ำรวยแล้วอายุ 40 ขึ้นไปนะคะ ที่มีเดทขึ้นมาเนี่ยคืออยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบไปสักทีจะได้ไปทำอะไรที่มันสนุกสนานมั่ง ก็คือเขาอาจจะคิดว่าไอ้โรคร้ายหรือว่าโรค โควิด-19 เมื่อไหร่มันจะจบนะ ฉันจะได้ไปเฮฮาปาร์ตี้ หรือฉันจะได้ไปนู่นไปนี่อะไรตามภาษาคนมีสตังค์นะคะ เขาคิดของเขา เราจะว่าเขาไม่ได้นะคะ ต่างคนก็ต่างมุมมอง ต่างคนก็ต่างความคิดนะคะ เพราะฉะนั้นคนรวยเขาก็คิดของเขาแบบนึง คนจนเราก็หากินของเราไป บางครั้งเราก็ต้องดูบ้างนะคะว่า เอ๊ะ คนรวยเนี่ยเขาคิดยังไงนะ เรารู้แล้วล่ะว่าคนจนเนี่ยเราต้องหาเช้ากินค่ำ เรารู้แล้วมันต้องเจอทุกวันอยู่ ทำไมเราไม่ลองเปิดหัวสมองเราฟัง เอ๊ะ คนรวยเขาคิดยังไงนะเขาถึงรวย แล้วก็คิดมุมแปลกๆ อันไหนดีเราก็เอาไปใช้ อันไหนไม่ดีเราก็ไม่ต้องเอาไปใช้สิคะ เพราะเราเลือกได้ ออโรล่าพามาให้เลือกต้อง 12 คลิปนะคะ 12 คลิปนี่คือทั่วไป แล้วก็อีก 12 คลิปเนี่ยคือความรัก เข้าไปดูให้ชุ่มเลยค่ะว่า เอ๊ะ เราจะชอบแบบไหนยังไงดูได้หมดเลยค่ะ ฟังได้หมด เอ๊ะ อันไหนไม่ดีเราก็เลื่อนไป เอาที่ดีๆเข้าไปใช้ในชีวิตคุณนะคะ เผื่อมันจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วเรามาต่อเลยนะคะ แล้วเป็นเดทแล้วเป็นยังไงต่อ เฮ้ย เป็นเดทแล้วก็เป็นอดีตที่ผ่านมา 9 ดาบ 9 ดาบเนี่ยเขาก็จะอยู่กับความการหลอกตัวเองเข้ามาตลอดว่าเขามีความสุข แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีความสุขหรอกในชีวิตเขาเนี่ย เขายังเหมือนขาดอะไรไปอย่างเขาหลอกตัวเขาเอง เขาหลอกตัวเขาเองว่าเขาว่าอยู่อย่างเงี้ยเขามีความสุขแล้วมันดีแล้ว แล้วก็เขาหลอกตัวเขาเองอะแล้วมันไม่ได้มีความสุขจริงๆอะมันมีแต่ความคิดเขาคิดมากอะเวลา กลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาก็จะคิดมากของเขาอะนะส่วนตัวของเขานะเขาจะเป็นคนคิดนู่นคิดนี่คือฟันกับความคิดเขาอะนะคะความคิดด้านลบของเขาอะแล้วก็จินตนาการมโนไปเพราะว่าคนเคยออกเคยเที่ยวเคยไปนู่นไปนี่เนาะเราอยู่ๆต้องมาอยู่กับบ้านมาอยู่กับที่มาอยู่กับอะไรก็มันก็เครียดเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะคนรวยก็ต้องออกไปใช้ตังค์คนรวยก็ต้องมีเขาเรียกว่าสังสรรค์แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยตามภาษาคนรวยนะแล้วมันไม่ได้ไปไงก็อยากให้มันจบๆไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งคิดนั่งมโนนั่งจินตนาการของตัวเองไปนะคะแล้วก็ถามว่าอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีพ่อมีอะไรก็แล้วแต่ที่คอยตักเตือนคุณหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะที่คอยตักเตือนคุณเราก็ไม่ทราบหรอกว่าใครเพราะที่เราดูเนี่ยก็คือคุณเนี่ยคุณอาจจะมีพ่อที่เคารพก็ได้นะคะคอยตักเตือนคุณคอยบอกคุณคอยกล่าวคุณคอยให้ความรู้คอยให้สติคุณนะคะแล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้คือได้6ถ้วย6ถ้วยเนี่ยก็หมายถึงคุณอาจจะเจอรักต่างวัยได้ในที่ที่คุณเคยไปแล้วล่ะในที่ที่แต่ว่าไม่ได้ไปนานแล้วนะคะแล้วก็จะได้เจอกับรักต่างวัยรักที่แบบว่าโหยฉันอยากได้มานานและไอ้รักแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนะคะนี่คือการจินตนาการของคนมีสตังค์เขาจินตนาการนะคะเราอย่าไปอะไรมากมายนะคะเราลองมาฟังในแง่ดีๆแล้วเขาจินตนาการแล้วจินตนาการเขาอ่ะมันจะออกมาแบบไหนดีกว่านะคะเราเอาประโยชน์มากกว่าเอาไอ้สิ่งที่มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะแล้วต่อมานะคะเป็นปัญหาที่อยากจะแก้ไขคือได้1ไม้เท้าเขาบอกว่าเนี่ยเขาว่าอยากจะกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่มาทำธุรกิจใหม่ๆเลยเพราะว่าเขาเนี่ยนะ ฝ่าฟันมาด้วยตัวของเขาเอง คือ5ไม้เท้ามันขึ้นแนวทางแก้ไขอะคือเขาเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยด้วยตัวของเขาเองแล้วเขาก็ฝ่าฟันมาจนเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ชนะแล้วมีเงินมาถึงทุกวันนี้แล้วก็มีความสุขมีความรักแบบที่เขาต้องการเนี่ยคู่เขาแหละแล้วใบสรุปที่ออโรราบอกไงคะว่าเขาฝันก็เพราะว่ามันได้แค่คิด หยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นมันไปไม่ได้เพราะมันได้แค่คิดนี่มันคือความฝันของเขาฉันฝันเล่นๆนะออโรราฉันก็อยากรู้ว่ามันจะมาออกไพ่เธอไหมเท่านั้นเองฉันอยากรู้ว่าเมื่อฉันฝันแล้วเนี่ยฝันแรงๆไปถึงเธอเนี่ยมันจะมีออกที่ไพ่ไหมมันออกค่ะมันออกมาแล้วเนี่ยออโรราอ่านให้ฟังแล้วเนี่ยแล้วคุณอย่าขำนะคะมันหลุดโลกไปเลยอ่ะมันไม่ใช่ว่าใครเดือดร้อนหรืออะไรมันเป็นความฝันของคนรวยคนหนึ่งที่ฝันอยากจะมี ที่ฝันเหมือนกับว่าในยุคเนี่ยมันกำลังแข่งแย่งชิงดีกำลัง ธุรกิจพังทุกอย่างพังคุณก็นึกไปถึงตัวคุณว่าเมื่ออดีตเนี่ยคุณเริ่มต้นมาจากศูนย์น่ะ คุณยังสู้คุณยังฝ่าฟันคุณยังเอาชนะทุกคนได้ด้วยกำลังของคุณที่คุณมีอยู่นะคะคุณคิดของคุณอย่างนี้เลยแล้วคุณก็มามีความรักที่แฮปปี้มีความรักที่มีความสุขสมน้ำสมเนื้อด้วยนะคะความรักของคุณเนี่ยไม่ใช่ว่า ผู้ชายแก่หรือผู้หญิงเด็กนะคะไม่ใช่แต่ว่าเป็นในรักตอนนั้นก็คือรักที่มันสมบูรณ์นะคะคือคุณก็น่าจะอายุไล่เลี่ยกันก็ยังรักกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังรักกันอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่รักกันอยู่แต่ว่าคุณก็แค่คิดเล่นๆเท่านั้นเองแต่มันดันมาออกในไพ่ของ Aurora Tarot นี่สิคะการคิดเล่นๆของคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องกด Subscribe เยอะๆเลยนะคะอย่ากดน้อยนะคะไม่ได้ต้องเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นออร่าขอบคุณดวงของ ราศีมิถุนท่านนี้มากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ให้โอกาสออร่าได้อ่านดวงของท่านนะคะวันนี้ออร่าขอบคุณมากๆฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ